สาว อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจผัวเด้อฝรั่งนี่นะ มันสิจนใจเอง เริ่มต้นที่นี่ บัญชีรวม ย้ำ ย้ำนะคะถ้ามีโอกาสเปิดเป็นส่วนตัว ถ้าเราทำงานได้ให้แยกโดยเด็ดขาดนะให้เด็ดขาด เงินเราคือของเรานะคะท่องไว้ในใจเงินผัวก็ของเฮาแต่นับตอนที่เขาให้เฮาแล้วเด้อสาวผัวรักผัวดีเชื่อใจผัวให้เงินผัวบริหาร สุดท้ายบ่เหลือมีหลายเคส วันนี้ต้องขอบคุณพี่อุไรเนาะที่มาแชร์ประสบการณ์นี้ฝากถึงสาวๆเรื่องการเงินเงินทองทอง นะคะ ไว้ใจทางวางใจคน มันจนใจเองนะและการศึกษาต้องเรียนรู้ กฎหมายหรือสิ่งที่เราควรรู้พื้นฐานขั้นต้นป้องกันตัวเองในประเทศนั้นๆ ที่เรามีผัวฝรั่งพี่น้องค่ะขอบคุณประสบการณ์เนาะขอบคุณที่ได้มาเป็นวิทยาทานให้กับน้องๆรุ่นหลังค่ะ